มาเด้อมาเด้อพี่น้องซอยจุซอยจุ ใส่กันแซ่บๆตอนเช้านี่โลด
ตับนี่นะ
ต่อยเสียบ่
ตับพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องซอยจุซอยจุ ใส่กันแซ่บๆตอนเช้านี่โลด
มาเลย
มาเด้อทีมงานค่ายไก่สีมนุษย์
ทิ้งมาพอที่ลงหามาแล้ว
สุกอยู่บ่นี่
นี่ข้าวเหนียว ใหม่ๆ มาแต่สวรรค์ ซอยจุ แบบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้ทุกคนทั้งไกลทั้งไกลมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อสิงกันเช่นเคยพี่น้อง กับซองผู้ไทยเมืองลาวพี่น้อง มามื้อนี้พี่พาน้องมากินซอยจุพี่น้องยามเช้าๆนี่นะ
มามา
พอเฒ่าเพิ่นซื้อมาเพิ่นมาแต่เช้าๆพุ่นน่ะแต่ดึกเห็นว่าพี่น้องมันมืดๆได้เลยนะ ตับนี่นะ นี่นะแจ่วนะแจ่วเพ ชื่อโทยบักง่ายๆเห็นว่าพี่น้อง ผักกระเต็มกระทะพี่น้องมามีทั้งดิบทั้งอันนั้น
ไลฟ์สด
ทั้งสุก
แต่ตัวด้วยเลย
จอกก็ได้
บ่ได้ไลฟ์สดเด้ได้คลิป
โอ้ยเอาที
ฮัลโหล เจ็บเข่าอยู่เจ็บเข่าอยู่
กินกับหลายคนอยู่พี่น้องยามเช้าๆมา พอดีพอเท้ากันมาเตะด้วย เพิ่นก็ซื้อ
ใจเย็นใจเย็น
ซีนมาแต่เช้าๆว่ะ
เออ
เอาจะขับ
นี่กับข้าวเหนียว
ไปตัวอื่นเนาะ
กินแบบซุ่มซ่นได้นี่ทีมงานค่ายไก่ซีมนุษย์แดดเต็มอยู่นี่
เสียหัวหลอนหัวแหลงว่ะ ไก่บัวเหลี่ยงเราไปตี มันก็เบิด
บ่แม่นหรอกแล้วไก่บ่เก่ง
ผักสลัด
เก่งยังไงไก่เก่งอยู่
ผักก็หลายหลายปูเองไม่เท่ากันปู
มันเบิดแห้งเนี่ยมันมาหมานคือไรแด้
ไก่ไฟ ไก่บุกต่อยเสียบ่
ตับพี่น้อง
ดีเหรอ
นี่กูจะเสียเหมือนกัน บ้านมันมือดี
มันสินเนาะ
มันถึงระวัง
น้ำเลย
นี่ดิ กิน
โอ้ย แต่มันก็มีมันได้บัดเสียเลยเว้ย
แซ่บๆมือไม้กินไหม
แต่มองมีบัตรดีบัตรบอเว้ยเนาะ
มันสีมืดเด้อพี่น้องเด้อ
มาแต่เช้าหนู
แจ่วตัวเดียว
เนาะ
นี่พี่น้องมา
ว่าจะมาแต่
ไปบ่กินบ่
บ้านสมมติว่ามานั่งรถพุ่มเกี้ยวอยู่ขึ้นผู้ไป เรียน
ไม่ต้องเสีย
ก้อยจงสาเข้ามา เขามึงห้ามผู้ใดจับไปก่อน
มาขายดีแต่ว่า
ไก่ข่อยเนี่ยเอาไปหาแสนเขาบ่ต่อเขาอยากได้แต่สีเขียว
โอ้เขามาไก่เขียวแบบ
นี่พี่น้อง
แบบทิ้งหมักเนาะ
ตับ
ทิ้งหมักไก่เขียว
ไก่บ่ทันได้เตะขายแล้ว2-3 แสน แต่ข่อยไม่ง้อข่อยก็ชอบอยากขาย
ขายมันเนาะมันยังขายดีมันเกลือเขา
เนาะ
ข้าวเหนียว
แต่มันไหนได้กะ
บอกกันนั้น
ฮ้อน
ให้เด้อบอกกูถ่วงกูจ่าย500,000จะซื้อไปตีเอง เด้อ
เขาจะซื้อไปตีเขาซื้อไปขายมันอยู่
บังหนอ บ่นะซื้อตีเอง
เขาซื้อตีเอง
ใบค่ายข้ามค่ายเลยนะ
เขาซื้อตีเองจะไหวให้
เออ
เขาซื้อไปขายบอกมาให้นะ
บ่เลย
ซื้อไปใส่
จะเอาใบข้ามค่าย
เขาก็ใส่ว่า
แม่นดูก็เรียกก็อันนั้นมาก็แล้วก็หมกมุนบ่
คันแช่น้ำเนี่ย
ตัวตีกิน
เขาเดียวก็บอกเขียว
แล้วตัวอะไร
แล้วขายลุงเน็ตเนี่ย
นี่นะตัวเองอยากได้ซุ่มตีบางหนึ่ง เอามันงะไกล
มันตีกลางอยู่บางที ตีกลางเครื่องอ่ะ
เออ
เอาเข้ามาอะไร
มาพี่น้องมา ข้าวยามเช้าๆ
เออ ขึ้นแล้วเสียครับ
เนี่ยข้าวเหนียวก็ฟันต้วนต้วนอยู่
เห็นดูยุบปีกตีแต่หัวตีแต่
บ่เด้อพี่น้องอยู่เมืองไทย เขาพอ
เลยมันหัวโตเป็นกะในยังเด็ดเดียว
มาเด้อซอยจูเจอยู่แคนาดาเด้อ
มามามา
มา
เอาซื้อไปขายมาให้เนาะ
เนาะ
บ่เสียเอา
ตีกันเลยเนาะ
บ่ขายนะ
ซื้อหัวของคนเอาไปดินด้วยกันไปสวนบัด
เรียนน้ำกัน
มาข้าง
ขนมกินตัวนั้นมันยำเดี๋ยวแอม
ผักชีกับปูเองอ่ะไม่ทาบนปู
ส่วน ตัวว่าเรียกแล้วส่วนน้องมันกินหมูกระทะสิเรียกมึงดอกเก้าคน10คนคนละ50ตัวนั้นแต่ว่า มันมาบ่ว่าก็จะกินได้ เบิกเงินให้ลูกน้องบ้านี่เบิดสี่
แล้วไว้บ่เบีย
บ่บ่ทันเฮาก็เครื่อง
จะได้เอื้อนเคยดัง
นี่ไม่ให้ตีเราให้ใหญ่มากินหมู
ว้ายกูกินอยู่
กินบ่ได้เบิดไว้ โอ้ยนี่กินเองนี่
โอ้ยเบิดเบิดเบิดสิ
เขาหับกันจังไดตัวนี้
มันยิงอยู่ก็บ่ทันกินข้าวแล้วเว้ย
แล้วว่ากินตับดิบเบิดไปแต่ว่า มาแต่ตับดิบ
หับจังไดวะนี่เบิ่ม
กินตับดิบเดี๋ยวจะกิน
ขนาด
มามาพี่น้องมา
ซอยจุซอยจุบันน่ะแซ่บอร่อย
หมูผัด
กิน
แม่น
เนาะ
เออแม่นแล้ว เออสบายดี เออเออเออ เออ บอกว่าเบิ่ม อยู่ไสด่ะ
โอ้ปักซี่
เลือดเดือดไก่เก่าอ่ะ บอลมันหลงบ่แต่ละสิ
เขาฝ่าวะ เขาฝ่าวะ
ได้จีเรื่องเลย
บ่ บอกว่าเขาฝ่าวะคันบ่คันฝ่าวแล้วมันสิบ่ทันติอีก10กว่ามื้อพุ่นได้สิแล้ว คันบ่
อืม
เออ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 
มันใส่หน้าปิง
เขาเลิกไปจ้า
ไก่มันเบิดแห้งเบิดเขาเอาโซ่กันอยู่แต่เสาเขาตีได้แต่สามหยกเนี่ย
บอกที่สามยกก็อยู่หรอ
แห้งซีนี่เบิดเบิดเดเด้เลย
เออมันเนี่ย
ตีมันก็ดีแต่ว่าตีตีนี่ก็เก่าเก่าที่น้องมันก็ว่าเขา
ไก่แห้งมันมีมันมีหลักไก่มันมีหลัก
เอามาเลยตรงไหนเอามาแล้ว
นี่
มีไซพร้อมไหมเหรอ
ไอ้เบี้ยนไก่บักอะไรกูค้างไว้ใหญ่เบี้ยนของหมอเบี้ยนก็อีกอ่ะเบี้ยก็อีกอ่ะ
ไก่มันเบิดมันเบิดมันย่อม
ไอ้ผมแจ้งว่าเดี๋ยวเอา
ไปไว้
ประมาณอยู่หรือเปล่า
แจ้ง
ช่วยเอาไปเอาอยู่ที่ไหน
ไก่เบิด
ไม่แต่บางหางเขา
ไก่ออกมันเดี๋ยวออก
อืม
โว้ย
จะหับเมาอ่ะเดี๋ยว
เบิด
ข่อยไม่จะหับเมา
ก็ว่านี่เรียกค้างมันก็ไก่บัก
บ้านนี่ตอนแรกก็ขี่ไปเอา
มีแห้งมากตี
บักโป้งอ่ะซับกันอยู่จะว่ากับว่าโอ้ยไก่มันไหนมันซับอยู่บ่เสืออยู่
โอ้ยย่อมย่อม
มามาพี่น้องมา
คนได้บ่มา
อย่างบ่อย่างบ่ได้
ค่าค่าค่าหัวประมาณ10 ปลายมื้อพุ่นนะ
คือนี่บ่ถือบ่
บ่
แน่นอนบ่รับเนาะ
อืมงานเจ้าอยู่ไสนี่โอ้
ไปใจไม่ดีอีกบุตีบ่วะ
เจ็บขาอยู่
จับดูใส่บ้าน
มามา
เอาไปแล้วจับใส่ลูกไว้พันห้องไว้
แม่นแม่นเมาเฮือนสองหลังอยู่
มอได้ก็ไปเนาะ
เบอร์เจ้าแม่นบ่
เดี๋ยวมันกินดอกมันกินอยู่
เบอร์เจ้าแม่นบ่นี่
จะดกไว้จะดกไว้เบาได้ก็ไป
แต่คนละห้องเลยนะเอาคนละห้อง
เออเออเพราะว่ามันคนมันโทรเขามาหาข่อยได้นะเขาอยากเฮ็ดคนมันเหลือเบียด
ไม่หาพันนั่งหนอนคนเดียว
อืมเงินบ่มีปัญหาที่เงิน
ตัวเนี้ย
เอ๊ะอยู่กับผมเลย
อืมอืมแม่น
ฮะ
อืม
เพชรทั้งแถบ
แม่น
ทั้งฮ้อนกินตับเลยพี่น้องไม่ละ
ก็เอาโซ่หน่อยว่าโซ่หาแล้วผมก็เอาโซ่หามีเพราะว่ามัน
กูดี
บ่เรื่องมานะมันคงเพื่อน เตะไก่ เสียใจจะบ้านนี่พุ่น ไป โจ
แซ่บพี่น้อง
ไม่ได้ไก่แดนเขา โอ้ย ไก่ตาเดียวก็ไปตี ไก่แดนก่อนเนาะ
ไก่เก่งเนาะ
ไก่เก่ง หัวเดี๋ยวมาเก่งสิ
ไก่เก่ง
เจ้าซาแพทย์เนาะ
เด่น
ลูก
แดนก็เก่ง
มีในแก้ข้าวน้ำเนี่ย
กิน30เนาะ
อ้าว อร่อยหนึ่ง
อาจารย์ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะพี่น้องมันเมิดแล้ว แปลนเลยนะ แซ่บเลยพี่น้องกินข้าวยามเช้านี่ข้าวกับฮ้อน เผ็ดกับเผ็ด ชิ้นกับสดๆมาใหม่ๆแล้วมันซื้อมาใหม่ๆตลาดมื้อเช้า
พอกระเทินมาสิไปลง
ถ้าผิดพลาดเรื่องขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง
อยู่ลงมาเอง
สบายดี